สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วันจะพาทุกคนมาทำปกคอจีนง่ายๆนะคะ เอากระดาษแพทเทิร์นมาพับแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็วาดจากริมกระดาษขึ้นมาสองเซน แล้วก็ตีเส้นตรงแบบนี้ไปนะคะ เส้นตรงตรงนี้คือเส้นที่เราจะใช้จริงแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เราก็วาดนะคะ อันนี้คือ ยี่สิบสอง เซน คือรอบคอของเรานะคะ ที่เราวัดจาก ตัวแพทเทิร์นที่เราสร้างแล้วว่ารอบคอทั้งหมดชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่าไหร่เราเอามาลบ ศูนย์จุดห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง เซนนะคะ ทีนี้เราก็แบ่งเป็น สาม ส่วนแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะตีเส้นตรงขึ้นไปนะคะ เป็นเส้นตั้งฉาก แล้วก็วัดขึ้นมา หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เราก็วาด ระหว่าง กลางๆนี้ไปนะคะ ขึ้นเฉียงแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ตีเส้นตั้งฉากกับเส้นที่เราขีดขึ้นไปนะคะ แล้วก็เราก็วาดขึ้นไป สาม เซน สาม เซน เหมือน เหมือนกันนะคะ ระหว่างนี้ สาม เซน แล้วก็ฝั่งนี้ก็ สาม เซนนะคะ เสร็จแล้วก็ทางนี้ก็ สาม เซนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็วาดขึ้นแบบนี้เลยนะ จากนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งตรงนี้ โค้งตรงนี้ก็จะได้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เราก็จะเอากระดาษ copy มานะคะ เราจะเอากระดาษ copy copy ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ อ่า เราก็จะ copy แบบนี้เลย แล้วก็เราก็มาตีเส้นนะคะ มาตีเส้นให้เห็นชัดนะคะ เราก็ตัด เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เพียงมีเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ใครที่แบบไม่เข้าใจสามารถดูซ้ำได้ และก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจด้วยนะคะ จะไม่พลาด สิ่งที่พี่วานจะแชร์ให้กับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ